สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องน้องตูนรักในหลวงนะฮะ วันนี้เราจะมาอึ้ง Facebook นะคะ ซึ่งผมเนี่ย ไปเจอธงภปรครับลายแปลกครับนี่ นี่ครับ อันนี้เลยนะฮะ แปลกมาก ตัวอักษรจะไม่เหมือนกัน ไอเนี้ย ไอไอตัวอันเนี้ย มันจะไอแบบเนี้ยน่ะลายใหม่ อันนี้ไม่แปลกนะฮะหายาก อย่างเงี้ย แล้วก็เจอ อีกอันหนึ่งนะคะ เป็นธง พระเทพลายเก่าธงพระเจริญ มีลายเนี้ยแปลกๆนะคะ แล้วก็ สุดท้าย เจอธง ปีห้าศูนย์นะคะ เนี่ยลายแปลกครับ ก็ จะเห็นว่าพระราชลัญจกรจะ screen ไม่ตรงนะครับ แล้วก็มีอันหนึ่งนี่ เป็นภปรลายแปลก แล้วก็ปีสี่สองแปลกๆนะคะ ธงตราสัญลักษณ์ปีสี่เก้าลายแปลก นะฮะ อันนี้ภปรลายแปลกเหมือนกันนะคะ ดีปีห้าสี่ ก็ คงมีแค่นี้นะกันนะคะ สวัสดีครับ